ไอ้โย น่ารักจัง โอ้เดินเก่งจังเลยเห็นมามี่โอ้ย มีการโยกมามองอะ
ตั้งใจมองตั้งใจมองใช่ไหมคะ
เคย เดินไปหามามี่เร็ว
งงวันนี้คนเยอะใช่ไหมคะวันนี้คนเยอะใช่ไหมคะ
ไปก็หามามี่ มามี
คนเยอะเลยอ่ะหนูจะได้เดินรอบใช่ไหมคะ
่
เฮ้ยระวังระวัง
อุ้ย
ระวัง ผมขึ้นแล้วนี่ โอ้ยสงสารนะ
น่ารัก
เด็กเป็นเล็ก
ใช
เราอะสงสารจังเลย
่ แต่อันนี้ดีขึ้นเยอะมากค่ะ
วันที่มาวันแรกโอ้โหแบบ มากนี่หรอ
อืมไม่อุ
อุ้มไหมให้มามีอุ้มอ้อนมามีอีกแล้ว
้ม
วันนี้ไปเที่ยวไหนมาคะ
ไปเที่ยวไหนมาคะ
วันนี้ไปเที่ยวไหนมามีคนขอถ่ายรูปด้วยใช่ไหม สงสารก็มีแต่คนรู้จักเราอ่ะตัวแค่นี้อะ
จำหน้าจำปาก
อืม
โตมาก็ไปเล่นกับเจ๊เกลเนาะ
มีแต่คนบอกว่าอยากให้เล่นกับเจ๊เกล
โอ้